สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเอ็มเบญจภาคีอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ได้พระมาใหม่นะครับ เป็น สภาพเดิมๆนะครับ เรียกได้ว่า คลาสสิกดีนะครับ ได้มาจาก สนามพระนะครับนะก็เดินไปไปดู เป็นหมื่นเป็นแสนองค์นะครับ สะดุดตาองค์นี้นะครับ ก็เลยขอเช่ามานะครับ วันนี้เราก็เอามาระเบิดกรอบนะครับ ระเบิดกรอบออกนะครับ ก็ จะได้เห็นขอบข้างนะครับชัดๆนะครับ เดี๋ยวก็ มาติดตามรับชมกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ กำลังที่จะ แกะ กรอบโบราณออกนะครับนะ ก็จะ ใช้ไฟแช็กลนนะครับ เผานะครับให้ เพื่อที่จะเอา ครีมนี่แหละครับ หนีบออกให้ให้ให้ นะครับให้ ออกนะครับนั่นนะ ดูนะครับติดตามรับชมนะครับ มาดูว่าจะ แกะออกมาได้สำเร็จหรือเปล่านะครับ พระองค์นี้นะครับเป็นพระวัดระฆังนะครับ พิมพ์เจดีย์นะครับนะเป็นพิมพ์เจดีย์นะครับ นะก็หายากนะครับ หายากพอ มากๆนะครับนะพระแท้นี่ไม่ต้องห่วงนะครับ หายากนะครับนะ นี่นะครับกำลังจะแกะขอบออกนะครับ นะก็มาลุ้นกันนะครับ นี่นะครับโอ้แกะออกแล้วนะครับนี่นะ ขอบนะ ต้องบอกว่าแกะยากนะครับนะก็แกะยากมีความแข็งนะ มีความแข็งกรอบ เอ่อเขาจะเปิดหลังนะ นะครับเลี่ยมเลี่ยมโบราณเปิดหลัง องค์บางองค์ก็เปิดเป็นรูปหัวใจ บางองค์ก็เปิดเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ก็ แล้วแต่ โบราณนะครับว่าเขาจะใส่กรอบยังไงนะครับ ส่วนมากนะครับมักจะเปิดหลังนะครับ เปิดหลังนะฮะ นะอันนี้ก็จะเปิดหนังเปิดเปิดหน้าเปิดหลังนะครับนะ นะครับ แล้วก็เลี่ยมเป็น ขอบขอบไว้นะครับเลี่ยมเป็น นะ แล้วก็ไว้ห้อยคอนะครับไว้ใช้บูชาคนสมัยก่อนนะครับ จะเลี่ยมแบบนี้นะครับ เลี่ยมไม่สวยหรอกนะครับ แต่ว่า เขาจะ บางองค์ก็จะหยอดเทียนเข้าไปนะครับนะเพื่อป้องกันพระจะเคลื่อนนะครับ ทำให้ แน่นพระแน่นขึ้นนะครับ นี่ผมก็ งัดจนนะ งัดแบบ ใจหนึ่งก็กลัวนะครับ กลัวภาวะพระจะหักเสียหายนะครับ องค์นี้จะบิ่นนะครับ บิ่นตรง มุมข้างล่างนะครับ บิ่นนิดนึงนะครับนะ ก็ นะครับ ถ้า สมบูรณ์สมบูรณ์ก็ว่ากันที่หลักหลายๆล้านนะครับแต่สภาพบินบินแบบนี้ก็เหลือ ลดหย่อนลงมานะครับราคาก็ลดลดหย่อนลงมานะครับ นี่นะครับผมก็ แกะไปลุ้นไปนะครับนะ นี่ก็มา แกะถ่ายเป็นวิดีโอแล้วก็มาพากย์เสียงให้ เพื่อนๆสมาชิกได้ชมกันนะครับนะ นี่นะครับมาลุ้นกันนะครับ เนี่ยนี่ก็ ต้องระวังในการแกะมากๆเลยนะครับนี่เริ่มออกแล้วนะ เดี๋ยวต้อง ใช้ไฟแช็กลนอีกนิดนึงนะครับนะ ไฟแช็กลงออกนิดนึงด้านหลังนี่เรียกว่าเป็นหลังที่ ดูง่ายนะพระมีความแห้งนะครับ องค์พระมีความแห้งแล้วก็ มวลสารจัดเต็มนะครับเรียกได้ว่าเป็นวัดระฆังจ๋าเลยนะครับมี เม็ดดำเม็ดแดงนะครับมวลสาร จัดเต็มเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ขอบข้างนะครับขอบข้างก็จะเห็นนิดๆนะครับว่า มาลุ้นกันนะครับ ถ้าเป็นขอบ ส่วนมากวัดระฆังนะครับขอบเขาจะเป็น ลักษณะ เขาเรียกว่า เป็น เป็นร่องนะครับเป็นก้อนๆนะครับ นะครับเป็นปีปลินะครับเป็นปีปลินะ นะครับเป็นมวลสารก้อนๆปีปลิแตกๆนะ ด้านข้างนะนี่ออกมาแล้วนะครับออกมาแล้ว ก็ ลุ้นไปนะครับนี่นะครับ สมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์เจดีนะครับนะ เป็นพิมพ์ เป็นอีกพิมพ์หนึ่งของพิมพ์ใหญ่นะครับอ่าไอพิมพ์หนึ่งของวัดระฆังนะครับก็จะมีวัดพิมพ์ใหญ่พิมพ์เจดีอ่านี่ออกมาแล้วนะครับนะ นี่นะครับกว่าจะออกมาได้นะครับ นี่ต้องใช้ การเผาครีมนะครับลุ้นไปนะครับ นี่นะครับนี่กรอบเก่าโบราณนะครับเห็นไหม เนื้อเขาจะเป็นเนื้อขาวอมเหลืองนะครับ นะเนื้อขาวอมเหลือง แล้วก็เนื้อจะแกร่งนะครับ เนื้อจะแกร่ง นะครับเป็นปูนเปลือกหอยนะครับที่เผาแล้วก็มาบด นะแล้วก็ผสมมวลสารเศษซุ้มกอผงก้านธูปใบลานเผา นะครับลงเข้าไปผงพุทธคุณทั้งห้านะครับ ผง อิทิเจตินิสิงเหผงมหาราชผงพุทธคุณ ผงปัทมังนะครับ นี่มาดูเนื้อนะครับเนื้อเขาจะออก เป็นลักษณะมีคราบกลุ่นะครับนี่ฮะ มีคราบดินนะครับมี แป้งโรยพิมพ์นะครับก็ผิวพระเขาจะเป็นเนอะๆนะ เป็นเนอะๆเนื่องจากเป็น เป็นแป้งโรยพิมพ์นะครับบางบางองค์ก็จะเป็นก้อนนะครับก้อนมวลสารพุทธคุณนะ เป็นก้อนใหญ่ก้อนเล็กมีบางองค์ก็มี มีก้อนกรวดนะครับนี่ ไหมครับเป็นก้อนก้อนเห็นไหมครับนี่ ดำดำแดงแดงนี่อันนี้บินบินมุมมุมด้านมุมนะครับ ก็ก็เสียราคาไปนะครับเสียราคาไป นะก็ลดหย่อนลงมาตามสภาพนะครับ นะว่ากันที่หลัก หลายๆล้านนะครับนะ ถ้าอยู่ในมือใหญ่นะ นะครับก็หลายๆล้านนะครับที่เขาเล่นหากันนะนะ นี่นะครับ ขอบปรินะครับนะนี่นะครับเป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆังเลยนะ ขอบท่านจะปิปรินะครับนี่นะครับ นี่เป็นเนื้อแบบ ลักษณะเป็นแตกๆปริๆนะครับนี่ฮะ นี่ ขอบข้างนะมี เป็นคราบขาวๆนะครับเป็นแป้งโรยพิมพ์นะครับนะ เป็นแป้งโรยพิมพ์ นี่แล้วก็มีลาดำขึ้นน้ำว่านนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันตังอิ้วนะครับที่ซึมออกมานะครับหรือว่าอ้อยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ มวลสารน้ำน้ำว่านร้อยแปดนะครับที่ใส่เข้าไปด้วยนะครับ นี่นะก็เป็นก้อนขาวๆนี่นะครับ นี่นะครับเป็นผงพุทธคุณนะครับนะ นี่แดงๆน้ำตาลน้ำตาลนี่เป็นจุดนี่นะครับเป็น เรียกว่า เป็นผงจากพระสุมกอนะครับนะ ตามตำรานะครับว่ากันตามตำรานะครับ นี่นะครับ ด้านข้างก็จะโดยตัด เฉือนนะครับด้วยของมีคมนี่แหละนะครับนะ นี่นะครับ ด้านข้างของสมเด็จวัดระฆังก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่ นะนี่พิมพ์พิมพ์พิมพ์เจดีย์นะครับนี่ ด้านหลังนะ มีความแห้งนะครับนะเห็นไหมครับ ความแห้งมีความเก่านะครับ เกือบเกือบสองร้อยปีได้นะครับนี่นะฮะ พระสมเด็จวัดระฆังนี่นะครับสร้างโดยสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับนี่เรียกว่าเป็นจักรพรรดิของพระเครื่องเลยนะครับ นี่นะครับ นักสะสมทั้งเก่าและใหม่นะครับให้ความสนใจนะครับแล้วก็ ใฝ่ฝันที่จะมีได้ครอบครองนะครับนะ นี่ นี่นะครับนะ ก็ ให้ชมกันนะครับแล้วก็พิจารณาดูนะครับว่า มีความงดงามนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณ เพื่อนๆสมาชิกทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ